ตอนนี้นะครับทางเพจ FUT ROSSI เนี่ยก็ได้กลับมาเปิดสอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หากใครอยากพัฒนาฝีมือหรืออยากลงคอร์สเรียนตัวต่อตัวเนี่ยสามารถทัก inbox Facebook เพจ FUT ROSSI มาได้เลยนะ ก่อนที่คิวจะแน่นครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์gameplay ของ Anders Vejrgang นะสำหรับแผนเนี่ย Vejrgang ใช้เป็น สี่ สี่ สอง นั่นหมายความว่าร่างทองของ Vejrgang เนี่ยได้กลับมาแล้ว ก่อนอื่นเนี่ยเรามาเริ่มกันที่การจัดตัวของ Vejrgang ก่อนนะสำหรับหน้าซ้ายเนี่ยจะใช้เป็นเดมเบเล่แล้วก็หน้าขวาเนี่ยจะเป็นมอร์แกน แน่นอนถ้าเล่นหน้าคู่เนี่ยกองหน้าต้องเป็น สอง สไตล์ สไตล์แรกตัวเดมเบเล่เนี่ยเน้น speed ล้วนๆแล้วก็จบสกอร์แล้วก็มอร์แกนเนี่ยเอาไว้รอเล่นในกรอบรอพวกแบบ finesse shot อะไรพวกนี้ด้วย ส่วนปีกซ้ายกับปีกขวาเนี่ยปีกซ้ายจะเป็นเอ็มบัปเป้แล้วก็ปีกขวาเนี่ยจะเป็นนิโควิลเลียมสาเหตุที่เอ็มบัปเป้ไม่ได้ยืนหน้าเพราะว่าเอาจริงเดมเบเล่เนี่ยถ้าซ้ายถนัดซ้ายได้ก็จะดีแล้วก็เอ็มบัปเป้เนี่ยในเรื่องของเกมสวนกลับถ้ายืนพวกปีกซ้ายแล้วก็นิโควิลเลียมถ้ายืนปีกขวานะมันทำให้เกม counter attack ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรโฟกัสมากที่สุดในเรื่องของเกมรุกเนี่ยมัน flow ขึ้นไปอีก คือถ้าใคร trigger ตัวแม่นๆแล้วจ่าย incisive คมๆเนี่ยผมคิดว่าตัวเอ็มบัปเป้นะถ้ามันได้บอลมันวิ่งไปจบได้เลยแล้วก็นิโควิลเลียมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแค่การ์ดทองก็โกงมากๆแล้ว ต่อไปเนี่ย ซี เอ็ม ทั้ง สอง ตัวนะจะเป็นตัวที่สไตล์คล้ายกันด้วย เป็นตัวที่โอเค เน้นตัดบอลเน้นครองบอลแล้วก็เน้นจ่ายบอลอย่างไลเนอร์เนี่ยมีติกิตาก้าแล้วก็เดยองเนี่ยมีติกิตาก้าคือเน้นย้ำเลยว่าติกิตาก้าสำคัญมากในพื้นที่สุดท้ายทำให้ต่อบอลได้แม่นยำแล้วเนียนมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังหากองกลางที่ครบเครื่องเนี่ยไลเนอร์กับเดยองเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ แล้วก็ในเรื่องของเกมรุกเกมรับมันก็ทำได้หมดทั้งคู่ และมากันที่แบ็กซ้ายกับแบ็กขวากันบ้างนะแบ็กซ้ายจะใช้เป็นนูโนเมนเดสแน่นอนนูโนเมนเดสภาคนี้คือสุดมากๆ เป็นตัวที่มาแทนเตโอภาคก่อนได้เลยในเรื่องของ speed อะไรพวกนี้เกมรุกเกมรับมันทำได้หมด ส่วนแบ็คขวามาคอสโยเลนเต้เนี่ยเอาจริงการ์ดทองก็โหดมากๆแล้ว แล้วตัวนี้เป็นตัวที่ speed ดีด้วยขึ้นเกมได้ดี แล้วก็อาจจะไม่ได้จ่ายบอลหวือหวามากแต่ว่าในเรื่องของเกมรุกเกมรับเนี่ยก็ทำได้หมด แล้วต่อไปเนี่ยมากันที่ ซี บี ทั้ง สอง ตัวนะ ตัวซ้ายเนี่ยจะเป็นซาลิบา ก็มี Anticipate ด้วย แต่ส่วนตัวนะผมไม่ได้ชอบซาลิบาขนาดนั้นนะภาคนี้อาจจะต้องรอการ์ดที่ดูดีกว่านี้หน่อย แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถ้ามี Anticipate Plus มันก็ไว้ใจได้ ส่วน ซี บี ตัวขวาเนี่ยจะใช้เป็น Jaap Stam แน่นอน Stam ต้นภาคยังไงก็โกงมากๆ แล้วก็ที่สำคัญ สอง ตัวนี้ผมมองว่าถ้ามองในเรื่องของ เอ ไอ นะยังไงก็ผ่านทั้งคู่แบบไว้ใจได้ และสุดท้ายเนี่ยสำหรับผู้รักษาประตูนะแวกังจะเลือกมาเป็นชิวาลีเอส่วนหนึ่งเป็นเพราะลิงก์ด้วยแต่ว่าถึงไม่มีลิงก์นะผมคิดว่านักแข่งส่วนมากก็เลือกตัวนี้เป็นอันดับแรก ส่วนในเรื่องของมูลค่าทีมเนี่ยตอนนี้โดยรวมไม่รวมตัวสำรองอยู่ที่ สิบสอง ล้าน ผมมองว่ามูลค่าทีมประมาณเนี้ยอยู่ในมาตรฐานของนักแข่งทั่วไปไม่ได้ดูแบบแพงมากเกินไปด้วยซ้ำแล้วต่อไปเนี่ยเรามาดูกันที่ role ของแผน สี่ สี่ สอง ที่แวกังเลือกใช้กันบ้างสำหรับหน้าซ้ายนะจะปรับเป็น false nine ตัวเดมเบเล่ผมคิดว่าตัวนี้มี false nine พัดๆด้วยแล้วก็เอาจริงหน้าตัวหนึ่งไว้เน้นเชื่อมเกมก็ได้ ส่วนกองหน้าตัวขวาเนี่ยเวอร์แกงจะปรับเป็น advance forward แน่นอน advance forward ยังไงก็เป็น role ที่นิยมที่สุดสำหรับกองหน้า สำหรับปีกซ้ายกับปีกขวาเนี่ยตัวเอ็มบัปเป้กับนิโควิลเลียมเนี่ยก็รอเล่นในกรอบเลยปรับเป็น Inside Forward ทั้งคู่ และมากันที่ ซี เอ็ม ทั้ง สอง ตัวนะเอาจริงแผนเนี่ยผมยังไม่ confirm ว่ามันใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แต่จากที่ผมดูมานะผมคิดว่ายังไงก็เป็น Deep Lying Playmaker Build Up ทั้งคู่แน่นอน และที่สำคัญเนี่ยตัวไลเนอร์กับตัวเดยองเนี่ยก็มี Deep Lying Playmaker Plus Plus ทั้งคู่ ผมคิดว่ายังไง role เนี่ยไม่น่าจะผิดพลาดด้วยซ้ำและมากันที่แบ็กซ้ายกับแบ็กขวากันบ้างนะ Vejrgang แน่นอนเป็นคนที่แทบจะไม่เอาแบ็กเติมเลยเพราะฉะนั้นต้องปรับเป็น Full Back Defense ทั้งคู่ แล้วก็ ซี บี ทั้ง สอง ตัวเนี่ยจะปรับเป็น Defender ทั้งคู่ แล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยจะปรับเป็น Goalkeeper กับ Defense ครับ ส่วนพวก Build Up Style เนี่ย Vejrgang จะปรับเป็น Balance แล้วก็ Defensive Approach เนี่ยจะเป็น High Def อยู่ที่ เจ็ดสิบ ครับ โอเคครับทุกคนก็สุดท้ายเนี่ยเน้นย้ำนะว่า role ทุกอย่างเนี่ยไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ผมคิดว่าผมค่อนข้างมั่นใจประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยก็ประมาณนี้แหละ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย หากใครสนใจเติม coin เกม EAFC ยี่สิบหก แบบปลอดภัยเนี่ย ต้องร้านนี้เลยนะ สิบห้า Coin Thailand ใส่โค้ด FUTROSSI เนี่ย มี coin แถมให้ด้วย ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ส่วนใครที่สนใจเติม point เขียวเกม EAFC ยี่สิบหก ต้องร้านนี้เลยนะ OverTopup ร้านรับเติมเกมที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สะดวกปลอดภัย และที่สำคัญราคาถูกสุดๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดียวกันครับโอเคครับทุกคนเนี่ยมาดูจังหวะแรกนะ อันนี้ผมจะเน้นเกมรุกเป็นพิเศษนะ จังหวะนี้ Vejrgang ตัดบอลได้เกิดอะไรขึ้น พอมาถึงพื้นที่ตรงนี้ผมขอเน้นย้ำนิดนึงนะ พื้นที่นี้ผมคิดว่าแทบจะอันตรายที่สุดในเกม ผมขอเรียกพื้นที่นี้ว่า creativity zone แล้วกันเนี่ย บริเวณเนี้ยคือพื้นที่ที่ต้องการมีการ trigger เกิดขึ้น แล้วก็พยายามใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นหลัก เนี่ยจังหวะนี้เอ็มบัปเป้เล่นไม่ทันแล้วเกิดอะไรขึ้น คือสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ คือจะเห็นเลยว่า Vejrgang เนี่ย trigger ตัวมอร์เกนไปแต่ว่าข้างล่างที่ Vejrgang เล่นเนี่ยก็จะมีช่องให้จ่ายเกิดอะไรขึ้นเป็นจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วดูไม่จ่ายลงล่างจ่ายให้มอร์แกนยิง เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบว่าเกิดอะไรขึ้น ในจังหวะเนี้ยตัดบอลได้เสร็จเกิดอะไรขึ้น เข้ามาถึงพื้นที่ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วเนี่ยเอ็มบัปเป้ trigger หลอก แล้วก็เนี่ยกลับมาตรงนี้เห็นไหม trigger มอร์แกนมาแล้วมอร์แกนเนี่ยกำลังวิ่งไปตรงนี้ สิ่งแรกที่ Vejrgang คิดคือต้องจ่ายให้ทันก่อนที่จะตัดลายล้ำหน้า แต่ว่าพอมาถึงตรงเนี้ยถ้าเป็นใครก็อาจจะแบบคิดว่าตรงนี้มันก็อันตรายเหมือนกันนึกออกปะที่นิโควิลเลียมวิ่งอ่ะแต่พอมันสวนทางกันเนี่ยความคิดเรียบร้อยไปเลย easy goal อ่ะ easy goal จริงๆลูกนี้ มาดูกันที่จังหวะที่ สอง กันบ้างนะ จังหวะนี้สโต๊กขึ้นเกมไม่ได้โดนตัดตัดสวยมาก แล้วก็พอขึ้นเกมมาเนี่ย จังหวะนี้ก็พยายามต่อบอลไปเรื่อยๆเนี่ยพวกไรเดอร์พวกเดยองเนี่ยเสียบอลตรงนี้ยากมีติกิตาก้าด้วย แล้วก็จังหวะนี้ผมคิดว่าได้เพราะเหลี่ยมมอร์แกนเลยเดี๋ยวมาดูอีกรอบ คือดูไม่ค่อยมีอะไรมากอะถ้าย้อนกลับไปอีกนิดนึงเดี๋ยวมาดูตอนจังหวะตัดบอลกันเนี่ยต้องใช้ ซี บี ดับเครื่องชนนะเพราะว่าภาคนี้ต้องหยุดเกมเคาน์เตอร์ให้ได้แล้วก็เนี่ยหนึ่งเลยคือมีตัวเอ็มบัปเป้วิ่งอยู่ ตรงนี้จ่ายไปตัวไหนก็ได้ก่อน เพราะว่ายังไม่ล้ำแต่พอมาตรงนี้เห็นได้ชัดเลยว่าโอเคมันโอกาสที่จ่ายไปเอ็มบัปเป้ไม่ทันแล้วเพราะว่ามันใกล้จะตัดลายล้ำหน้า ส่วนจังหวะนี้ อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ ยัดลงมาเลยเพราะว่ายังไงมอร์แกนมี space เล่นระหว่างสองตัวนี้มันยังมี gap ที่แบบว่าทำให้กองหลังเนี่ยอาจจะเข้าไม่ทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยแต่พอตัวแบบมอร์แกนเนี้ยจับบอลได้ดูดบอลลงพลิกตัวเกิดอะไรขึ้น speed หนี ทำอะไรไม่ได้จริงๆเนี่ยถ้าเราจ่ายเข้าช่องจุดเกรงใจระหว่างกองหลังยังไงก็ easy goal แกลูกเนี้ย ส่วนประตูต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมาให้ดูเกมรับนะแวกังเนี่ย press ก็ press ไปเลยแต่ว่าเมื่อกี้อ่ะมันเกือบจะแบบว่ามีความผิดพลาดเล็กน้อยแต่ว่าไม่เป็นไร ตัดบอลได้เกิดอะไรขึ้น มาตรงกลางเลาะมาเดมเบเล่เดมเบเล่ไปเลยไปยาวๆไปยาวๆใช้ speed ไป เลาะมาตรงนี้เข้าสู่พื้นที่ที่ต้องเริ่มใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้ว แต่ว่าถ้าจะฝืนเล่นข้างในเนี่ยดู space ข้างใน มันก็พอมีแต่ว่ามีกองหลัง mark ไว้หมด สิ่งที่สำคัญมากๆ คือต้องเหลือบไปมอง ซี เอ็ม บ้าง แล้วอันนี้ผมคิดว่าน่าจะ confirm role ไอ้ deep lying playmaker แล้วแหละเนี่ยเพราะว่าเดยองเนี่ยมันจะมารอตรงนี้ความ aggressive เดยองมันมันคือ deep lying playmaker จริงๆอ่ะ เนี่ยให้ดู แล้วเดยองพอเป็นตัวฟรีเนี่ย เข้ามาได้ยาวๆเลยเห็นปะเข้ามาได้ยาวๆแล้วยิง เดี๋ยวกลับย้อนกลับไปใหม่ ในจังหวะนี้ขึ้นเกมฟึบเดมเบเล่ใช้ speed ยาวๆยาวๆยาวๆแล้วก็มองเข้าไปในกรอบว่ามีตัวไหนว่างหรือเปล่า ถ้าไม่มีตัวไหนว่างโอเคเนี่ยเหมือนเดิมเดยองยืนอยู่เดยองยืนอยู่ แล้วดูจังหวะเดเดยองรับบอลนะเนี่ยให้ดู space ในการที่แบบว่าเยอะมากเลยนะ space ในการที่ให้เดยองเนี่ยวิ่งเข้าไปยิงให้ได้อะเยอะมากจริงๆ เนี่ยเราซัดเต็มข้อเรียบร้อย ผมคิดว่าลูกนี้ยิ่งเป็น precision ยิ่งเข้าง่ายด้วย ต่อไปเนี่ยเรามาดูจังหวะเล่นเกมรับกันบ้าง แล้วก็เนี่ยจังหวะนี้ดักลายจ่ายได้เสร็จยังไงนิโควิลเลียมเนี่ยคือจริงๆมีสอง option นะจะเอานิโควิลเลียมวิ่งออกไปสุดเส้นก็ได้ หรือว่าจะเอาตัดเข้าในก็ได้ แล้วก็ถ้าตัดเข้าในเนี่ยก็จะถึง creativity zone ที่ผมพูดถึงตอนแรกอะเนี่ยพอเข้ามาตรงนี้ฝากบอลเสร็จ ให้โฟกัสตรงนิโควิลเลียมนะฝากเสร็จต้องกด trigger ต่อเพื่อทำให้นิโควิลเลียมเนี่ยเป็นพื้นที่อันตรายต่อแล้วเกิดอะไรขึ้น มันทำให้แบบว่าอีกฝั่งเนี่ยค่อนข้างจะมีความกังวลแล้วก็เนี่ยพอจ่ายมาตรงนี้แทนก็เข้าในพื้นที่ที่เป็นจุดเกรงใจเกิดอะไรขึ้น พอรับบอลปุ๊บเนี่ยเลาะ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 โลดีเวนสวนไป ยังไงการจบสกอร์เนี่ยโลดีเวนไว้ก่อนเลยเนี่ยดูใหม่ นิโควิลเลียมอะตัดเข้ามาตรงกลาง ดึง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  จ่ายปุ๊บ trigger ปั๊บแล้วก็เนี่ยถ้าผมเล่นเกมรับนะผมก็จะแอบระแวงนิดนึงนะว่านิโควิลเลียมจะเข้าพื้นที่นี้หรือเปล่า แต่ว่าอีก option หนึ่งก็คือตรงนี้ซึ่งยังไง gap จุดเกรงใจมันค่อนข้างจะแบบเปิดกว้างด้วย เดี๋ยวให้ดู จ่ายปุ๊บเนี่ยเข้ามาปุ๊บเลาะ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 จะ control sprint อะไรก็ได้ แล้วโลดีเวนจบไป อันนี้คือพื้นฐานเลยโลดีเวนไว้ก่อน มาดูกันที่จังหวะนี้กันบ้างนะ จังหวะนี้แวกังโดนขึงแล้วก็เนี่ยต้องใช้ความนิ่งเข้าแลก คือเกมรับเนี่ยพยายามอย่าพลดพลาดก่อนแล้วก็ถ้ายังไม่ชัวร์นะเนี่ยส่วนจังหวะเนี้ยเดี๋ยวย้อนกลับไปใหม่ เนี่ยจังหวะเล่นเกมรับเนี่ยพยายามซ้อนๆไว้ก่อนซ้อนๆไว้ก่อน แล้วก็พอมาตรงเนี้ย จังหวะนี้นะ จะได้เห็นเลยว่าตัวที่ควรจะ mark เนี่ยก็คือตัวนี้ แล้วก็ เนี่ยพอเขาเปลี่ยนตัวก็ยังดักลายจ่ายได้อยู่เดยองเนี่ย แล้วพอขึ้นเกมมาเนี่ยสาเหตุเนี่ยเอ็มบัปเป้ทำไมควรยืนปีกซ้าย เพราะว่าถ้ามีตัวหนึ่งรับบอลแล้วจ่ายเนี่ยมันไปยาวๆเดี๋ยวให้ดู เนี่ยพอมีเดมเบเล่รับบอลเนี่ยไม่ต้อง over top ไม่ต้องอะไรเลย จ่ายให้พอดีจังหวะพอ แล้วดูเอ็มบัปเป้ดิ จ บจบสกอร์ง่ายๆเดี๋ยวย้อนดูจังหวะจบสกอร์ใหม่เนี่ยจังหวะเนี้ยคือมารับบอลนั่นตรงเนี้ยไม่ต้อง overtop เลย พยายามรออีกอีกนิดนึงเพราะว่าเนี่ยลายล้ำหน้าอยู่ตรงนี้เลยนะ เนี่ยพอจ่ายไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาเอาโกออกมาไวเนี่ยถ้าโกออกมาขนาดนี้แล้วอ่ะพยายาม เนี่ย ball low ball low เพื่อแต่งเหลี่ยมแล้วเกิดอะไรขึ้น space ในการยิงเนี่ยมีช่องตรงนี้เยอะๆเลย ปั่นอะไรก็ได้เห็นปะ คือพยายาม ball low ช่วยแต่งแต่งให้เหลี่ยมมันดีขึ้นแค่นั้นเอง ต่อไปเนี่ยมาดูจังหวะ pressing Vejrgang กันบ้างเนี่ยพยายาม press ไปเรื่อยๆดักลายจ่ายไปด้วย ตรงนี้ press ออกข้างไม่เป็นไร แล้วก็พอออกข้างเสร็จอีกฝั่งได้ทุ่มทำไง press ต่อ press ต่อดักลายจ่ายไปด้วยเนี่ยพอดักได้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้พอบอลถึงเดมเบเล่แล้วเนี่ยมีกองหน้ารอรับบอลอยู่ตัวหนึ่งแน่ๆแล้ว ก็เนี่ยพอมารับบอลเสร็จ trigger นะสำคัญมากรับเสร็จ trigger รับเสร็จ trigger แล้วเกิดอะไรขึ้น เนี่ยพอเรา trigger จนชินแล้วอ่ะบางทีมันเกิดช่องที่แบบว่า มันไปของมันเรื่อยๆเนี่ยหรอปะเมื่อกี้มัน flow เนี่ยจ่ายปุ๊บเนี่ย trigger หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนใจจ่ายปุ๊บ trigger สองเห็นปะเนี่ยเห็นเลยว่าเขาพูดแล้วพอเขาพูดเสร็จเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมีช่องให้มอร์แกนวิ่งแบบเนี่ยวิ่งยาวๆใช้เหลี่ยมไปเรื่อยๆได้ เนี่ยไปเรื่อยๆ ตรงนี้ low driven เหมือนเดิม เนี่ยพยายามแบบว่าจ่ายบอลแล้ว trigger ทำให้มันชินมือไปเลยอ่ะผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นพื้นฐานที่มันสำคัญน่ะ ส่วนจังหวะนี้เนี่ยอันนี้น่าจะเหลืออีกไม่กี่ไฮไลท์แล้ว แล้วก็เนี่ยจังหวะนี้เล่นเกมรับ พยายามตรงนี้ไม่ต้อง press แล้ว ตรงนี้รอดักลายจ่ายเนี่ยถ้าเขาคิดชาร์จดับเครื่องชน แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย Vejrgang พอเล่นเกมสวนกลับมันมีกองหน้ารอรับอยู่เนี่ยตรงเนี้ยจ่ายไปก่อนให้เขาพักบอลแล้วค่อย trigger เอาเนี่ยจังหวะเนี้ยจะ trigger ตัวเดมเบเล่ก็ได้ หรือว่าจะ trigger ตัวนี้ก็ได้ แต่ให้ดูการตัดสินใจใหม่ เนี่ยจังหวะนี้ Vejrgang รับบอลทำไง วนก่อน แล้วอีกฝั่งพรวดอีกแล้วเนี่ย Vejrgang เป็นคนที่ทำทำโทษคนที่ pressing แบบว่าพรวดพลาดบ่อยและทำได้ดีเนี่ยจังหวะนี้มีลายจ่ายชัดเจนมาก ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงแต่ว่าจริงๆจะกด double tap สามเหลี่ยมก็ได้หรือสามเหลี่ยมตรงๆก็ได้เนี่ยตรงนี้ไปยาวๆเลยเกมเคาน์เตอร์เนี่ยแป๊บเดียว แป๊บเดียวเขาเอาโกมาปั่นไปเลยเพราะว่าเมื่อกี้มีมุมปั่นเดี๋ยวดูใหม่ จังหวะนี้เนี่ยเขา press มาอ่ะ ใช้ใช้ความคล่องตัวมอร์แกนในการแก้ press เสร็จเดมเบเล่ไปยาวๆเนี่ยถ้าเขาเอาโกมาขนาดนี้เห็นปะ มันมีช่องตรงนี้ปั่นไปเลยปั่นอ้อมๆเข้าไปยังไงก็ โอกาสที่เขาจะเซฟมันน้อยมากๆอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคเวลาหลุดเดี่ยวแล้วยิงอ่ะถ้าเห็นโกมาก็พยายามปั่นๆเข้าไปดีกว่า ส่วนจังหวะสุดท้ายเนี่ยอันนี้ไฮไลท์สุดท้ายแล้วแล้วก็มาดูเกมรับ Vejrgang อีกสักรอบจังหวะเนี้ย คือ กำลังโดนเจาะเข้าจุดเกรงใจเนี่ยเพราะว่า space ตรงนี้ระหว่างตัว แอล บี กับ ซี บี ตัวตัวซ้ายเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยอีกฝั่งพยายามจะเข้ามาทำไงคือต้อง ตัวหนึ่งต้องมีความแบบ mindset ดับเครื่องชนไปด้วยอีกตัวหนึ่งซ้อนให้ได้ Vejrgang เลยแบบว่าเห็นไหมสวิตช์ไปด้วย second man press ไปด้วยขโมยบอลคืนในจังหวะนี้พอรับบอลเสร็จเกิดอะไรขึ้น เนี่ยมีช่องเนี้ยอันนี้ต้องชมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะ creative run เพราะว่ายังไงถ้า trigger ปกติมันวิ่งไปชนกองหลังอยู่แล้วตัวมอร์แกนแต่ว่า เนี่ยพอ Creative Run เกิดอะไรขึ้น มันวิ่งเบรกช่องที่กองหลังเนี่ยจับตัวไม่ได้ แล้วก็หลุดเดี่ยวยิง เดี๋ยวย้อนดูใหม่ ในจังหวะเนี้ยเนี่ยถ้า Creative Run ตอนแรกเนี่ยยังไงมันวิ่งไปช่องเดียวกับตัวกองหลังอยู่แล้ว แต่ว่าพอปัดอนาล็อกขึ้นมาทำให้มอร์แกนเปลี่ยนเหลี่ยมในการวิ่ง ซึ่งมันเข้าจุดเกรงใจและได้วัด speed ต่อ เนี่ยหลุดเดี่ยวทำไง ไม่ต้องคิดเยอะ เห็นเขาโกออกมา เนี่ยยิงยัดไปดื้อๆปั่นไปดื้อๆก็ได้ตรงเนี้ย จบสกอร์ผมคิดว่าสำคัญมากๆ แล้วก็ สี่ สี่ สอง เนี่ยก็เล่นประมาณนี้เลย แล้วก็ผมคิดว่ายังไงคลิปเนี้ยทุกคนได้ความรู้แน่นๆแน่นอนในเรื่องของเกมรุกนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละ แล้วก็ผมคิดว่ายังไงอาจจะไม่ได้แบบว่าเจาะลึกไปทางแผน สี่ สี่ สอง มาก แต่ว่ายังไงผมคิดว่าการเจาะลึกในเรื่องของ basic การเข้าทำพื้นที่สุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดการจบสกอร์อะไรพวกเนี้ยผมคิดว่ามันสำคัญมากๆ แล้วก็ทำให้เราลง rank ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย